แล้วเดี๋ยวหนูจะได้กลับบ้าน <laughs> ดู จะเปิดกรงให้เดี๋ยวหนูจะได้ออกมาอยู่ตะกร้านะใจเย็นใจเย็นใจเย็น ไม่เอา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 ใจเย็นนะครับ อาบน้ำตัดขนร้านน้องหมาน้องแมวซาลอนในสวนเกษตรมขอนแก่นนะครับเบอร์โทรศัพท์ศูนย์ แปด หก หก สี่ ศูนย์ สี่ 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 สามอาบน้ำตัดขนให้กับสุนัขและแมวทุกขนาดทุกสายพันธุ์ดื้อดิ้นดุกัดสะบัดเหวี่ยงวีนพี่ช่างรับหมดนะครับมีบริการรับส่งด้วยติดต่อนัดหมายจองคิวล่วงหน้าอย่างน้อยหนึ่งวันครับ อันนี้เป็นทรงขนสั้นนะครับไว้หน้ากลมตัวสั้นเหลือครึ่งเซนนะครับเพื่อลดปัญหาเรื่องการสะสมความร้อนในร่างกายลดขนพันกันลดปัญหาเรื่องขนหลุดร่วงลดปัญหาเรื่องการสะสมความร้อนในร่างกายการสะสมความอับชื้นที่ทำให้เกิดผื่นแดงผื่นคันแล้วก็เป็นกลิ่นอับนะครับลดการสะสม เห็บหมัดได้ด้วยทรงนี้จะดูแลง่ายอาบน้ำเป่าขนแห้งไวแปรงขนได้อย่างทั่วถึงด้วยครับ นี่ข้อดีของทรงขนสั้นนะ <laughs> เสร็จแล้วลูกไปกลับบ้านได้ขอบคุณที่ใช้บริการครับยังขู่พี่ช่างอยู่เลยใจเย็น ใจเย็น <laughs> จับกรงไม่ได้เลยนะเข้าใกล้ตัวไม่ได้เลยนะเราไม่ได้ใช้ยาซึมไม่วางยาสลบนะครับอาบน้ำตัดขนโดยการใช้เป็นคอล่านะครับใส่ครอบหัวให้น้องป้องกันกัดแล้วก็ตัดเล็บให้น้องนะครับจากนั้นก็จะช่วยกันจับแล้วก็ตัดขนให้ครับ <laughs> ดุจังเลย ดุตั้งแต่ต้นจนจบเลยโอเคไปกลับบ้านได้แล้วลูกนะ จ้ายิ้มหวานให้กัน <laughs> ไปละ เสร็จแล้วกลับบ้านได้เธอ ย้ายจากกรงมาอยู่ตะกร้าก่อน <laughs> เธอก็ไม่ดุเธอก็ไม่ลดความดุลงเลยไม่ดุน้อยลงเลย เออ ขู่ตลอดเลยตัดขนเสร็จแล้วกลับบ้านได้นะ พี่ช่างกำลังอาบน้ำให้กับน้องแมวนะครับนี่แชมพูของน้องเองนะ ท่านใดที่เลี้ยงแมวแล้วก็มีปัญหาเรื่อง ผิวหนังนะครับมีปัญหาเรื่องเชื้อรานะครับตัวนี้จะช่วยได้นะครับมาลาเซปครับตัวนี้ใช้ดีนะครับเป็นผลิตภัณฑ์จาก ต่างประเทศนะครับแต่ว่าก็จะเป็นสมุนไพรเช่นกันนะ ใช้ตัวนี้ก็ได้อันนี้ผลิตภัณฑ์ส่วนตัวของน้องหมดเลยนะครับน้องเอามาเอง แบบนี้ได้นะครับถ้าใช้ผลิตภัณฑ์ต่อเนื่องจากที่บ้านสามารถเอามาให้พี่ช่างใช้ได้เลยนะครับพี่ช่างก็จะผสมน้ำก่อนนะเพื่อที่จะไม่ให้เกิดการตกค้างที่ผิวหนังของน้องมากจนเกินไปนะครับ จะได้ไม่เป็นผื่นแดงผื่นคันนะโอเคครับอาบน้ำตัดขนร้านน้องหมาน้องแมวซาลอนในสวนเกษตรขอนแก่นครับพี่ช่างจะเช็ดหูแล้วก็บีบต่อมเหม็นให้กับน้องด้วยนะครับเพื่อลดกลิ่นคาวหลังการอาบน้ำครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าอาบน้ำน้องเสร็จแล้วเป็นยังไง พี่ช่างตัดขนให้กับน้องแมวเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ตัดเป็นทรงขนสั้นไว้หน้ากลมนะพาน้องมาอาบน้ำใช้เป็นแชมพูสูตรสมุนไพรที่ช่วยดูแลปรับสภาพผิวหนังและขนช่วยลดผื่นแดงผื่นคันให้กับน้องด้วยนะครับ อาบน้ำตัดขนร้านน้องหมาน้องแมวซาลอนในสวนเกษตรมขอนแก่นครับดื้อดิ้นดูกัดสะบัดเบี่ยงวีนพี่ช่างรับหมดนะครับมีบริการรับส่งด้วย ติดต่อที่หมายเลข ศูนย์ แปด หก หก สี่ ศูนย์ สี่ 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 สาม ครับรายได้ส่วนหนึ่งพี่ช่างใช้ในงานจิตอาสาตัดขนให้กับสุนัขจร สุนัขพิการในมูลนิธิต่างๆด้วยนะครับ อนุโมทนาบุญร่วมกันสำหรับลูกค้าที่มาใช้บริการร้านน้องหมาน้องแมวซาลอนครับ ขอบคุณครับ
แมวมาตัดขนอย่างเดียวนะ ตอนนี้เจ้าของอาบน้ำมาให้แล้ว ร้านอาบน้ำตัดขนน้องหมาน้องแมวซาลอนในสวนเกษตรมาขอนะคะ เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ แปด หก หก สี่ ศูนย์ สี่ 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 สาม ดื้อดิ้นดุกัดสะบัดเหวี่ยงวีนพี่ช่างรับหมดนะ ไม่ใช้ยาซึมไม่วางยาสลบค่ะ กลับบ้านได้ น่ารักมากเลย